ยินดีสวัสดีทุกท่านนะครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่ในรายการต่อยมวยของเด็กกระโปรงนะครับและวันนี้เรามาชกกับนักมวยคนล่าสุดที่เราจะเชิญต่อยคนนี้สถิติของเขาชนะมา100 ครั้งแพ้0 ครั้งชนะไฟน็อกทุกช็อต50 ครั้งนะครับนามของเขาก็คือไอเดีย
แล้ว
เลยนะครับยืนท่ามาด้วยความมั่นใจและอีกคนนึงนะที่เราจะนำจ้าชื่อของเขาคือไอ้ดำมืดดำนะครับชื่อของเขานี่ไม่ต้องถามถึงใครนะครับดูจากใบหน้าก็พอรู้แล้วนะครับว่าดำขนาดไหนนี่ก็คือโอเกกลันโลรีนะครับทุกคนโอเคนะครับโดยที่วันนี้เราจะต่อยกันทั้งหมด3 ยกด้วยกันนะครับโดยกรรมการของเราก็คือ
คลิปได้ 5 นาทีเมื่อไหร่บอกนะ
โอเคโดยกรรมการของเราก็คือไอยูซ่า.com นะครับโดยที่วันนี้เราจะมาเจอ2คู่นี้ต่อยกันนะครับโอเคเข้าวงได้เลยครับทุกคนเตรียมตัว มาแล้วครับ เดียเดินจะเดียเดินเจ้ามาหรือไม่ครับอ้าว มาแล้วครับจังหวะนี้นะครับโอเคการันตีเปิดเข้ามาก่อนนะครับสับขวาเข้าไปจังหวะนี้ตับสับสับโอ้โหตอนนี้เราบางครับโอ้โหเดียกันออกอย่างเดียวครับกันอย่างเดียวกันจังหวะนี้ซัดเข้าไปที่หน้าท้องตอนนี้กันออกก่อนครับกันออกก่อนจังหวะนี้ยังไงไอโอนะครับกันอย่างเดียวซัดเข้าไปหนึ่งหมัดนะครับจังหวะนี้โอ้โหเดียวใส่เข้ามาอุปคาแล้วโอต่อยเข้ามาต่อนะครับจังหวะนี้เดียวถอยลงไปด้านหลังแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหเดียวกันเอาไว้ก่อนนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งส่วนเข้าไปหนึ่งหมัดนะครับจังหวะนี้บอบโอ้โหไม่โดนสักหมัดครับโอ้กัดระยะหมัดอยู่นะครับกัดระยะหมัดพร้อมต่อยครับกัดระยะหมัดฮุกเข้าไปหนึ่งหมัดเข้าที่หน้านะครับเดียวกันไม่ได้โอ้โหต่อยฮับเบอร์คัตไม่โดนเลยนะครับโอ้คนโอนะครับตอนนี้กาหมัดอย่างเดียวครับรอโอ้โหฮุกเข้าไปไม่โดนโอ้โหบ้าพักก็ไม่โดนเหมือนกันจังหวะนี้โอ้โหโอ๊ตโดนยาบเอาโอ๊ตต่อยครับโอ๊ตต่อยโดนมุมแล้วครับเดียตอนนี้เดียโดนดักเข้ามุมเขาจะทำยังไงครับกันออกมาได้แล้วจังหวะนี้เขาโดนดักเข้ามุมต่อครับโอ๊ตต่อยโอ้โหไม่โดนไม่โดน
กรรมการไม่แยกเลยว่าจังหวะเมื่อกี้
เฮ้ย
ถ้า
จริงๆอ่ะมันต้องแยกเว้ยไอ้เกียมันต่อยไม่ได้
ใครมา
โอเคนะครับ
ก็เหมือนเขาจะต่อยหลังไอเดียเมื่อไหร่ก็จับเชือกออก
มาครับจังหวะนี้เข้าไฟกันต่อมา
ไปไหม
เดียบอกเข้ามาเลยสัตว์นี่ครับโอ๊ตบอกโอ้โหไม่เกรงกลัวนะจังหวะนี้ชกต่อนะจังหวะนี้มาครับเดียเปิดเข้าไปก่อนโอ้โหจังหวะนี้ไงโอ๊ตทำไงโอ๊ตทำไงโอ้ดูท่าทีฝั่งศัตรูก่อนครับเดียกำมัดโอ้โหประคัดเข้าหน้าไปหนึ่งโอ้โห
หลังคอเลย
หลังคอเลยจังหวะอากี้
เนี่ยจังหวะเมื่อกี้ต้องแยก
โอ้โหกรรมการเรานี่ใช้ไม่ได้เลยนะครับจังหวะกี้กรรมการไม่มีการแยกออกกันเลยนะครับ
ต่อยมายังไงต่อย
เดียบอกโอ้โหกรรมการคนนี้ไม่ไหวเลย
เข้ามาแยกเลย
มานะครับเตรียมพร้อมต่อได้ครับจังหวะนี้ครับเดียกันระยะหมัดก่อนกันระยะหมัดศัตรูนะครับทำไงต่อโอ้โหก็กันก่อนกันก่อนนะจังหวะนี้กันก่อนนะโอ้สปริงออกนะครับฟิกเกอร์ฟับฟับ <laughs> มุนวอล์กฟับฟับกันนะครับเดียจังหวะนี้กันนะครับตอนนี้โอ้กำลังกันระยะหมัดพร้อมต่อยนะครับจะคุกหรือจะประกันโอ้โห เดี๋ยวกันก่อนอย่างเดียวครับโอ้นะครับเตรียมพร้อมโอ้โหต่อยเข้าไปที่หน้าท้องหนึ่งหมัดแล้วนะครับจังหวะนี้ทำไงต่อทำไงต่อโอ้โหเดียต่อยเข้าไปแต่ไม่โดนโอ้โหต่อยเข้ามาโดนโอ้โหโดนมุมยอถอย
อย่างนี้ดิ
แม่ต่อแล้วจังหวะนี้โอ้โหกัดเดียต่อยเข้าไปหนึ่งหมัดนะครับติดนวมไม่โดนนะครับโอ้โหจังหวะนี้โอ๊ตกัดเอายังไงโอ๊ตจะเอายังไง ฟับฟับโอ๊ตโอ้โหโอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตเข้าไปฮุกไม่โดนไม่โดนไม่กันไม่กันโอ้โหตะกี้โดนจริงๆนี่คือฮอกเลยนะครับด็อกเลย จังหวะนี้โอ้โหเดียต่อยโดนต่อยเข้าไปหนึ่งทีนะครับเอาแล้วไงเอายังไงต่อนะครับจังหวะนี้ โอ๊ตกับเดียครับต่อยพร้อมต่อยฟับฟับเอาไงเอาไงเอาไงเดียกันไว้ก่อนเดียกันไว้ก่อนโอ๊ตโอ๊ตกะไว้โอ๊ตกะไว้โอ๊ตกะไว้ยังไงยังไงยังไงเอาแล้วโอ้โหโอ๊ตต่อยเข้าไปแล้วจังหวะนี้เดียได้แต่กันอย่างเดียวครับเดียได้แต่กันโอ้โหโอ๊ตไปโอ๊ตต่อยอย่างเดียวโอ้โหโอ้โหเป็นไงล่ะทีนี้โหเดียนี่โอ้โหเดียนี่ต่อยไม่เข้าเลยนะจังหวะนี้
ไม่ต้องต่อยเลยต่อยเลย
เอาเลยครับ
แรงไม่หมด
เดียแรงเริ่มหมดแล้วนะครับโอ้โห
ต่อยหน้ากูเนี่ยแรงๆกันหน้าไว้ด้วย
สัตว์เอาไงจังหวะนี้โอ้โหโอ้โห
ครับ
ไม่มีแรงเลยครับ จังหวะนี้พี่เดียเรา โอ้โหโอซ่าของเรานะครับโอ้โหต่อยเข้าไปฮุกโอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนแยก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 จับเข้ามุมจับเข้ามุม แม่อากี้โดนเข้ามุมนี่ไม่ได้เลยทีเดียวเชียวนะครับ คนเดียวเขาจะทำยังไงให้ไฟนี้เป็นไฟที่ชนะกันนะครับและอีกแค่นาทีกว่าๆนะครับทุกคนจังหวะนี้เอาไงโอ้โหโอ๊ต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 เดินครับโอ๊ตเดินเข้าเดียพยายามป้องกันตัวเองครับแย็บแย็บหลอกไว้แย็บหลอกไว้ยังไงยังไงยังไงโอ๊ตโอ้โหโอ๊ตกาโอ้โหคงไม่โดนครับจังหวะนี้เอาแล้วไงเอาแล้วไงคนเดียวเราป้องกันไม่ได้โอ้โหตอนนี้กันได้อย่างเดียวครับโอ้นะครับพร้อมจะใส่อย่างเดียวโอ้โหฟุกเข้าไปฟุกเข้าไป แม่ฮึบยังไงยังไงจังหวะนี้โอ้โหโอ้โหไอ้ ยะ เดียนะครับพยายามจะหาช่องโหว่แต่ไม่ได้โอ้โหโดนไปอีกแล้วครับบันหนึ่ง ทำยังไงดีครับจังหวะนี้เหลือแค่10 วินาทีสุดท้ายโอ้โหโต้ต่อยต่อยเอาไง
แยกแยก
โอ้โห หมดเวลานะครับและจังหวะนี้คือได้เวลาของผู้ชนะท้าชิงในรอบนี้นะครับระหว่างพี่โอซ่าของเรากับคุณเดียนะครับ โอเคนะครับช่วยจับมือกันด้วยนะครับเพื่อว่าเป็นการบอกถึงคำว่าเรานั้นเป็นเพื่อนกันนะครับน้ำใจนักกีฬากันด้วยนะครับ โอเคเตรียมตัวจับมือกันด้วยนะครับโอเคนะครับยืนขึ้นมาแล้วจังหวะนี้เราจะมาโหวตกันว่าใครสามารถเป็นผู้ชนะในครั้งนี้ได้
นิดหน่อยก็กลัวเลย
นี่ครับโอ้คนเดียวเมาหมัดครับบอกความรู้สึกหน่อยนะครับคนเดียวว่าเป็นยังไงบ้าง
Motherfucker
<laughs> แล้วคุณโอ๊ตบอกว่ายังไงครับ
มัน
มันดี จังหวะนี้มันตะกุและจังหวะนี้ได้เวลาเลือกผู้ชนะของไฟนี้กันแล้วนะครับโดยไฟนี้กรรมการเป็นผู้เลือกไฟชนะนะครับเลือกผิดอาจจะมีโดนต่อยยัดหน้าก็เป็นไปได้แล้วจังหวะนี้แตนแตนแตนอ้าวยังไม่เริ่มยังไม่เริ่มยังไม่เริ่ม
ครับ
แตน แต่ one two three และผู้ชนะก็คือคุณโอ๊ต คนเดียวของเรานะครับถึงกับเสียศูนย์กันไปเลยทีเดียวโอ้โหเขายังมีน้ำใจนักกีฬานะครับเห็นไหมครับนี่โอ้โหน้ำใจนักกีฬาสุดยอดมากเลยนะครับสำหรับคู่เอกวันนี้นะครับและคู่ต่อไปใครอยากดูต่อก็ทำได้เลยนะครับ
จริงเลย
โอ้โห